ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาย่างเข้าป่าอีกนะคะ เฮามาย่างเข้าป่ากัน หาเห็ดอีกตามเคย ถ้าเฮาเมื่อยเฮาก็ย่างเข้าป่า แฮงเมื่อยกว่าเก่าค่ะ แต่ก็ม่วน ใครเก็บอยู่ต้นแต้บ่ตูม ห้อยไป เคลียร์ยังสิเคลียร์คักแท้ ห้อยคนเก็บ ห้อยคนเก็บสุดเลย หม่องเก่าน่ะยาวเลย นี่ค่ะ เฮาย่างเข้าป่ามา พี่น้อง เฮาย่างเข้าป่ามา เฮาก็มาเจอ เห็ดที่เขาเก็บไว้ก็คือ ว้าย เขาเหยียบเห็ด พี่น้อง ตายแล้ว ใส่ละเสียม เอา โอเคค่ะพี่น้อง สามีเก็บแล้วค่ะ เอาซอยกันทำมาหากิน เดี๋ยวนางยิ้มเก็บก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่า นางยิ้มก็บ่มีอุปกรณ์ นางยิ้มก็ย่างโกโรโกโรมาเลย ไผบ่เก็บอยู่ต้นนั่น โอ้ย พี่น้อง นางยิ้มก็นึกว่า ไอ้ตูมเขาเจ้าเก็บอยู่ต้นแต้ก็แบบสิเนาะเด่นเนาะ แบบหมู่ใหญ่จังซี่เลย นี่เห็นบ่นี่ ต้นแต้เขาเจ้าเก็บใหม่ๆเลย แบบเก็บกว้างเลยเนาะเด่นเนาะ แล้วเพิ่นจะเอาซ่อน เบิ่งติล่ะจ้า ในถุงก็มี บ่ ห้อยเราเอา ยาวเลย ยาวแปนจังซี่เนาะเด่นเนาะ โลมโลม ห้อยเขาเจ้าเก็บ โอ้ ให้เก็บนั่นนะคะ โอ้ ให้เก็บนั่นแน่ค่ะ เห็นว่าก็เลย <laughs> มาทางนี้ เนี่ยค่ะ ครอบครัวอบอุ่นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนางยิ้มขอตัวเก็บนำเขาจักดอกก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งนะคะ ว่าสุดท้ายเราจะได้หลายส่ำไหนค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ประมาณ 2 โลได้อยู่หรอกค่ะ 2 โลกับ 3 โลเลยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเลยนะคะ นี่พี่น้องเขาก็กลับมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้ถาดหนึ่งพูนๆเลยจ้า เดี๋ยวจะขูดขาเลยนะคะ ค่ะ เฮาก็แกงเสร็จแล้วนะคะ เห็ดปวกเฮา นี่ มีแต่ขาใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะกินเผื่อทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นอ่อมงัวเมื่อคืนนี่ค่ะ อ่อมเพียค่ะ จ้า เดี๋ยวกินเผื่อทุกคนเลยจ้า แซ่บๆจ้า